สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับประสบการณ์นะครับกับการใช้นะครับกับมิกเซอร์ของ behringer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น QX1002 USB นะครับที่มีคำว่า USB เนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถต่อคอมได้นะครับก็อย่างแรกนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าเฮ้ย อะไรมีความประทับใจและมีความเซอร์ไพรส์นะครับตั้งแต่ตอนเสียบปลั๊กกันแหละเพราะว่าถ้าเกิดเป็นมิกเซอร์ทั่วไปนะครับเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าปุ่มเปิดปิดใช่ไหมครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีปุ่ม Phantom 48 โวลต์แยกกันต่างหากตัวนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ พร้อมเล่นเลยนะครับ เป็น power พร้อมเล่นทันที และจากนั้นนะครับไอ้ตรงปุ่ม power เนี่ยเรากดอีกทีนะครับ มันก็เป็นจ่ายไฟเข้า Phantom 48 โวลต์ได้ครับ ก็คือตัวนี้ครับ เป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์นะครับ ต้องใช้ Phantom 48 โวลต์เลี้ยงนะครับ ก็เฮ้ยค่อนข้างที่จะแปลกใจอ่ะ เฮ้ยเหมือนกับพร้อมชกอ่ะ ฉันเสียบฉันปุ๊บฉันพร้อมสู้ฉันพร้อมใส่เลยนะครับ เป็นยี่ห้ออื่นไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นยี่ห้ออื่นนึกแบบว่า เฮ้ยอาจเสียบแล้วนะครับ คุณจะเปิดไหมเปิด on เสร็จแล้วนะครับคุณจะใช้ Phantom 18 โวลต์ไหมต้องใช้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เสียบปลั๊กเล่นได้เลยนะครับ และอย่างหนึ่งที่ชอบคือว่าเฮ้ยสายปลั๊กค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีความยาวดียาวดีนะครับ บางเจ้าสายสั้นนะครับ ไอเนี่ยยาวยาวชอบชอบนะครับ และก็อย่างหนึ่งก็คือนะครับ ไอเนี่ยสำคัญมากที่ท่านจะดูนะครับ ตัวนี้มันระบายความร้อนจากด้านล่างนะครับ แล้วก็แบบว่าคุณห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ที่จะเอาเนี่ยมิกเซอร์นะครับไปรองกับพื้นโดยที่ไม่มีอะไรรองขึ้นมานะครับ เพราะว่าเฮ้ยมันร้อนเร็วมากเลยอะขนาดพี่เอาเนี่ยครับหงายมานิดนึงนะ เปิดไว้10นาทีเนี่ยเฮ้ยตรงนี้อุ่นแล้วอะแล้วคุณคิดดูดิครับว่าถ้าเกิดคุณนะครับเอาไปใส่โดยที่ไม่มีอะไรรองปุ๊บโอ้โห ข้างในมิกเซอร์ไม่ใช่โคตรร้อนเลยเหรอ แล้วมันจะทำให้มิกเซอร์ตัวนี้อยู่กับคุณได้ไม่ยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่บอกไว้เลยนะครับว่าหงายตลอดนะจ๊ะ อันนี้คือข้อพึงระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมิกเซอร์ที่มันมีการระบายอยู่ข้างล่างนี้ครับ ต้องแหงนให้มันนะจ๊ะ อย่าเอาไป วางติดกับพื้นนะครับ ถ้าเกิดถามว่าติดกับพื้นได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันก็ทำให้อายุการใช้งานของคุณสั้นลงนะครับ เพราะว่าวงจรมันจะร้อนมากขึ้นนะครับ คุณต้องเปิดไอเนี่ยหงายนิดนึงครับเพื่อให้แบบนะครับให้มันได้มีการระบายอากาศได้มันดีขึ้นนะครับ โอเคแล้วครับ และคราวนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของปุ่ม Phantom ไป 48 โวลต์ก็ค่อนข้างที่จะประหลาดใจนะครับ คือว่าพี่อันเนี่ยใช้เป็นตัวเนี้ยเป็นคอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับ เวลาจ่ายไฟ Phantom 48 โวลต์ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นปุ๊บเสียบปุ๊บเข้าเลย ไอ้นี่เหมือนกับ Phantom 48 โวลต์ค่อยๆเข้านะครับปุ๊บปุ๊บรอประมาณสักอะไรห้าวิอ่ะไอ้ตัวนี้ถึงได้ใช้แบบเต็มที่นะครับ มันก็ค่อยๆจ่ายกระแสไฟไปนะครับ แบบว่าเอ้ยมันมองก็แบบว่าเฮ้ยทำไมมันแบบช้าล่ะ แต่มองในแง่ดีนะ คือเขาค่อยๆจ่ายไฟเข้าไปไง ไม่ให้เกิดการกระตุกนะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์ของเรานะครับ เออ มันก็มองได้ 2 ด้านนะครับ ก็ไม่รีบอยู่แล้วแหละ5วิรอได้รอได้นะครับ เพื่อถ้าเกิดมันใส่แล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการทะนุถนอมกับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์มันแพงนะจ๊ะ ไมค์คอนเดนเซอร์แพงนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีการทะนุถนอมนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ โอเคนะ อ่ะ อย่างเช่นว่านะครับ ก็จะมีปุ่มของ gain อ่ะ อันแรกสุด gain อ่ะเครื่องบินรบมานะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนความจริงมันไม่ใช่เครื่องบินรบนะครับ มันเป็นเครื่องบินพาณิชย์นี่แหละครับเฮ้ยคือวันนี้ออก late ไป 15 นาทีนะเพราะปกติเนี่ยเฮ้ยมันต้องมาเร็วกว่านี้ 15 นาทีนะครับก็อะไรอ่ะนึกว่าเขาไม่บินนะครับโอ้ยที่ไหนได้ late ไป 15 นาทีครับโอเคไม่เป็นไรมาเข้าสู่ประเด็นของเรานะครับเฮ้ยตัวนี้มีปุ่มปรับที่ค่อนข้างได้ตามมาตรฐานนะก็จะมีพวก gain มีพวก volume เพิ่มลดเสียงเข้าไปนะครับแล้วก็มีเบส treble กลางแหลมนะครับก็คือมีสูงกลางต่ำอ่ะปรับได้ตามใจชอบครับก็ไม่มีปัญหา แต่ที่เพี้ยนชอบก็คือว่าเฮ้ยตัวนี้นะจ๊ะมีเรื่องของที่เขาเรียกว่า เอฟเฟกเยอะมาก ตัวนี้นะครับเอฟเฟกมีตั้งแต่ 0 ถึง 99 นะครับ พูดง่ายๆคือมีเอฟเฟก100 เสียงจ้า แต่นะครับก็แบ่งหลักๆได้ 3 อันนะครับ ก็จะเป็น reverb นะครับ delay แล้วก็ modulation นะครับ แล้วก็มีแบบผสมนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ที่เหลือนะครับเป็นความแตกต่าง อ่ะเดี๋ยวพี่ลองให้ดูนะครับ ก็เนี่ยเป็น reverb มีตั้งแต่ 00 ถึง 29 ก็จะมี reverb อยู่ 30 แบบครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูสักอันก็ได้ครับว่า reverb เสียงเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับกับ reverb นะครับปึ๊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 บ อ่ะ reverb นี้3นะครับ จิ้มไป Test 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 เห็นไหมครับว่าอันนี้คือ reverb ในที่3นะครับก็จะมีแบบเนี้ยแล้วปรับขนาดของ reverb ได้ คราวนี้เราลอง reverb ตัวอื่นนะครับ อ่ะอันนี้เป็น reverb แบบที่ 12 นะครับ ก็ไปเลือกเองตามใจชอบ ไอเสียง reverb แบบก้องๆเนี่ยมีอยู่ 30 แบบ อ่ะอันนี้แบบที่ 20 ครับ ประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็นะครับมีให้เลือกเยอะนะครับ เฉพาะ reverb ก็ 30 อันแล้วล่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือแบบให้เยอะดี ให้เยอะดีนะครับ ให้เยอะดี ก็ถือว่าใช้ได้ โอ้โห ก้องมากว่ะ เฮ้ยลดลงหน่อยลดหน่อย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ โอเค ก็เยอะอ่ะ ฟัง delay บ้าง delay มี 25 แบบนะจ๊ะ ได้ยินไหมเอ่ย เทโตเห็นไหมครับ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งของ delay นะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ เฮ้ย delay บางตัวก็ไม่น่าใช้เลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย บางตัวเนี่ย ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนอีกละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค คือพูดง่ายๆก็คือเอฟเฟกต์มีเยอะมากนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนไปแล้วตามที่เราชอบนะครับ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้นนั่นแหละ โอเค ปิดดีกว่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าให้มาเยอะมากนะกับเอฟเฟกต์100เนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ตามมาตรฐานได้ตามมาตรฐานนะครับ ก็คือว่าไม่ขี้เหร่ไม่ใช่เป็นแบบเอฟเฟกต์แบบงี่เง่าไก่กาอะไรเล่ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์แบบที่ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะเป็นของ Craft นะครับเอฟเฟกต์ของ Craft ใครที่อยู่ในวงการก็รู้ว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์ของ Craft ก็เฮ้ยเขาก็มีชื่ออยู่ในระดับหนึ่งนะเว้ยไม่ใช่ไก่กาอะไรเล่นะเว้ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็แล้วก็มีช่อง Input นะครับสามารถเอาเสียงอะไรไปใส่ได้นะครับก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมแบบบลูทูธได้นะครับแต่ว่าเชื่อมแบบสายก็ดีกว่าแหละ มี Input Output ได้นะครับเนี่ยแล้วก็แบบว่าเอ้ยตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันมีนะครับทางเข้า10ช่องนะครับก็ปรับเสียงได้10ช่องแล้วก็จะมีแบบไอ้ตรงกลางเนี่ยที่เป็น master เนี่ยกันไว้อีกทีนะครับว่านะครับเราสามารถปรับนี้ได้แล้วก็เราเพิ่มตรงนี้อีกรอบนึงนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้ก็คือลูกเล่นครบนะครับก็ได้ตามมาตรฐานแต่ว่าสิ่งที่มันมีเหนือกว่า นะครับชาวบ้านทั่วไปก็คือว่าตัวเนี้ย มันจะมีคอมเพรสเซอร์มาด้วยเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่าคอมเพรสเซอร์จะเป็นยังไง ใส่แล้วมันก็จะมีความหนานะครับคือมันมีความบีบอัดนะให้เสียงเราแบบอะไรให้แบบบีบอัดอย่างพอดีนะครับก็แต่ว่าต้องระวังการใช้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไม่ดีแบบไหมเมื่อกี้เฮ้ยทำไมมันหนามันอัดอัดเงี้ยมันอัดเกินไปนะครับก็ดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องการใช้คอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็จะมีปุ่มที่พี่อันชอบนะครับก็คือนะครับ มิกเซอร์ที่ดีต้องมี low cut นะจ๊ะ อ่ะอันนี้นะครับก็เห็นไหมครับพี่อันกด low cut แล้วนะตอนพี่อันพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มี low cut อันนี้พี่อันมี low cut นะครับอะไรเกิดขึ้นครับเอ้ยโอเคนะมันก็เสียงตัดย่านต่ำออกไปนะครับเพราะว่า low cut เนี่ยมันจำเป็นนะครับสำหรับเรื่องการพูดนะครับเวลาที่เราเจอคนที่เขาเบสหนาๆอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มาพูดเนี่ยเฮ้ยมันก็แบบว่าอะไรมันก็จะดูหนาเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามี low cut ให้เขาเนี่ยมันก็โอเคนะครับ low cut เนี่ยมันจำเป็นไหม มีดีกว่าไม่มีอะครับถ้าเกิดเป็นคนปกติจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่นะครับถ้าเกิดเจอคนเบสหนาเนี่ยเฮ้ยมันจำเป็นต้องตัดหรือว่าเวลาที่เราร้องด้วยเพลงนะเราก็จำเป็นต้องตัดนะครับ low cut เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัด low cut นะครับเวลาเราบันทึกเสียงไปนะครับเสียงเรานะครับคือมันจะไปตีกับในกลุ่มเบสอะคือในการ mix เพลงอะเขาจะมีการแยกเสียงนะครับเสียงเบสเสียงร้องเสียงอะไรเงี้ยเราก็จะมีการตัด low cut ไปแต่ต้นนะครับต่อให้คุณไม่ตัดนะครับตอนอัดเนี่ยพี่อันผมไม่ต้องตัดเลย เดี๋ยวคน mix นะครับทำ master เขาก็ตัดให้คุณเองแหละไม่งั้นมันจะไปตีกับพวกย่านเบสนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับกับการรีวิวนะครับของมิกเจอร์ของ Behringer ก็ถือว่าทำใช้ได้ครับก็สมกับราคาอยู่ครับทำดีก็โอเคเฮ้ยแต่สิ่งที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะคือว่าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันมีเสียงชี้เล็กน้อยอะไรออกมาครับเหมือนกับเครื่องมันทำงานแล้วมีเสียงชี้เล็กน้อยออกมา แต่ก็ข้อดีคือว่าเฮ้ยเสียงชี้เงี้ยมันไม่เข้ามาในเครื่องเวลาบันทึกก็โอเคโอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ แต่ไม่เข้าใจทำไมมีเสียงชี้เล็กน้อยออกมานะครับคือว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่สังเกตอะเฮ้ยเราเฮ้ยมิกเซอร์เป็นไรเปล่าวะมิกเซอร์เป็นแล้วเปล่าวะสรุปไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันเป็นเสียงของมันนะครับเล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนกับทำงานอ่ะเออครับแต่เราก็แบบว่าอะไรถ้าเกิดเราเคยใช้ของแพงมาก่อนไงเอ้ยมันถามว่ามีเสียงทำงานไหมมันมีแต่มันไม่ได้ดังขนาดนี้นะครับมันก็ไม่ได้ดังมากนะมันเสียงชี้เล็กๆหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดคุณใช้นะครับมิกเซอร์ตัวนี้เป็นหมื่นมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันแบบว่าเงียบมากเงียบมากนะครับเดี๋ยวนี้มีเสียงชี้นิดหนึ่งออกมานะครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยทำงานอยู่นะเว้ยทำงานอยู่นะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับก็ make in China นะครับแต่ว่า make Behringer เขาเป็นแบรนด์เยอรมันไงก็มีได้มาตามมาตรฐานเยอรมันอยู่แหละก็เหมือนกับอะไรโตโยต้าฮอนด้าอะไรครับที่มันผลิตที่ไทยเงี้ยแต่ว่าก็มาตรฐานญี่ปุ่นหรือว่า iPhone เนี่ยก็ผลิตอยู่ที่จีนใช่ไหมแต่ว่ามาตรฐานอเมริกาอะไรประมาณนั้นครับโอเคครับเราจบการดูคลิปเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ